30 ข้อคิดจากหนังสือ The Untethered Soul คุณเคยได้ยินเสียงในหัวที่ไม่เคยหยุดพูดไหมคะ เสียงที่คอยวิจารณ์ ตัดสิน วางแผน และกังวลอยู่ตลอดเวลา และคุณเคยสงสัยไหมว่า เสียงนั้นคือใคร และคุณคือใคร คลิปนี้จะพาคุณไปสำรวจคำถามสำคัญเหล่านี้กับไมเคิล เอ ซิงเกอร์ ในหนังสือปรัชญาจิตวิญญาณที่ปลดปล่อยผู้คนมากมายอย่าง The Untethered Soul: The Journey Beyond Yourself หรือที่แปลเป็นไทยว่า สู่ทางโบยบินค่ะ ท่านซิงเกอร์จะชวนคุณก้าวข้ามขีดจำกัดของความคิด และอารมณ์ที่คุณสร้างขึ้นมาขังตัวเองอยู่ เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับเสรีภาพ และความสมบูรณ์แบบของตัวตนที่แท้จริงของคุณ ในฐานะจิตสำนึกบริสุทธิ์ หรือ Pure Consciousness ค่ะ เตรียมพร้อมที่จะปลดเชือกที่ผูกมัดจิตวิญญาณของคุณไว้กับโลกภายนอกได้เลยนะคะ ส่วนที่ 1 การค้นพบตัวตนที่แท้จริง The Seat of Self ข้อที่ 1 คุณไม่ใช่เสียงในหัวของคุณ แต่คุณคือคนที่ได้ยินมัน นี่คือความจริงที่ปลดปล่อยที่สุดในหนังสือค่ะ คุณต้องตระหนักว่า คุณคือ ผู้สังเกตการณ์หรือ the witness ที่อยู่เบื้องหลังกระแสความคิด ไม่ใช่ตัวความคิดเองค่ะ ข้อที่ 2 ผู้สังเกตการณ์คือจิตสำนึกบริสุทธิ์ หรือ pure consciousness เมื่อคุณถอยออกมา นั่งอยู่ที่ที่นั่งแห่งตัวตน หรือ the seat of self คุณจะพบว่า คุณคือ พื้นที่ว่าง ที่ความคิดและอารมณ์เคลื่อนผ่านไปมา โดยไม่สามารถทำอันตรายคุณได้ค่ะ ข้อที่ 3 เสียงในหัวคือ เพื่อนร่วมห้องที่ชอบบ่นและวิตกกังวล ที่อาศัยอยู่ในหัวของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อ หรือทำตามทุกสิ่งที่มันบอกค่ะ ข้อที่ 4 การถอดถอนตัวตนออกจากความคิด คือการบรรลุอิสรภาพ อิสรภาพไม่ได้มาจากการเปลี่ยนความคิดของคุณ แต่มาจากการไม่ระบุตัวตนกับความคิดนั้น เมื่อคุณไม่เชื่อความคิด คุณก็เป็นอิสระจากมันค่ะ ข้อที่ 5 การแยกตัวคุณออกจากสิ่งที่ถูกสังเกต ในทุกประสบการณ์ มีผู้สังเกตคือคุณ และสิ่งที่ถูกสังเกตคือความคิด อารมณ์ หรือสถานการณ์ จงฝึกให้ตัวคุณเป็นเพียงผู้สังเกตเท่านั้นค่ะ ข้อที่ 6 ความตระหนักรู้คือประตูสู่ความจริง การฝึกสติและการทำสมาธิไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้ความคิดหยุด แต่มีไว้เพื่อเสริมสร้างจุดศูนย์กลางของจิตสำนึกให้แข็งแกร่ง จนคุณสามารถนั่งดูทุกสิ่งได้อย่างมั่นคงค่ะ ส่วนที่ 2 การจัดการกับพลังงานภายใน The Inner Energy ข้อที่ 7 คุณมีพลังงานภายในที่ไร้ขีดจำกัด พลังงานภายในนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกได้ เมื่อคุณมีความรัก ความตื่นเต้น หรือความปีติยินดีค่ะ มันคือสิทธิโดยกำเนิดของคุณ และมันไม่มีวันหมดลงค่ะ ข้อที่ 8 การปิดใจคือการบล็อกการไหลของพลังงานชีวิต เมื่อเรารู้สึกกลัว โกรธ หรือเสียใจ เรามักจะปิดใจ หรือหดตัวเข้าสู่พื้นที่ภายในที่จำกัด การทำเช่นนี้คือการสกัดกั้นการไหลของพลังงานชีวิตค่ะ ข้อที่ 9 จงเรียนรู้ที่จะเปิดใจอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิต อย่าปล่อยให้สิ่งใดในชีวิต มีความสำคัญมากกว่าที่คุณจะยอมปิดใจของคุณเพราะมัน การเปิดใจอยู่เสมอคือการยอมให้พลังงานไหลอย่างอิสระค่ะ ข้อที่ 11 ความอ่อนไหวภายในคืออาการของการไม่เป็นสุข ความอ่อนไหวที่มากเกินไปต่อสิ่งภายนอก เป็นสัญญาณว่าจิตใจของคุณไม่ปกติค่ะ คุณกำลังสร้างเกราะป้องกันที่ละเอียดอ่อน เพื่อพยายามควบคุมโลกรอบตัว ข้อที่ 12 การปฏิเสธคือการพยายามให้โลกเป็นไปตามใจ เมื่อชีวิตไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ คุณจะรู้สึกต่อต้าน โกรธ หรือหงุดหงิด การต่อต้านคือการที่คุณไม่ยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นค่ะ ข้อที่ 13 การยึดติด คือการสร้างความปลอดภัยที่ปลอม การยึดติดกับความคิด ความสัมพันธ์ หรือสิ่งใด ๆ เป็นพยายามที่จะสร้างภาพลวงตาของความปลอดภัย แต่แท้จริงแล้วมันคือการกักขังตัวเองค่ะ ส่วนที่ 3 การปลดปล่อยตนเองจากหนาม The Thorn in the Heart ข้อที่ 14 เราทุกคนมีหนามปักอยู่ในใจ ประสบการณ์ที่เจ็บปวดในอดีต ได้สร้างหนามหรือรอยแผลฝังอยู่ในจิตใจ ซึ่งเราใช้พลังงานมหาศาลเพื่อปกป้องไม่ให้ใครมาโดนหนามนั้น ข้อที่ 15 การปกป้องตัวเองคือการสร้างกรงขัง เราใช้ชีวิตเพื่อออกแบบชีวิตของเราไม่ให้ใครมาแตะต้องบาดแผลนี้ได้ เราสร้างกำแพง ความคาดหวัง และข้อกำหนดต่างๆ เพื่อความรู้สึกปลอดภัยชั่วคราวค่ะ ข้อที่ 16 รางวัลของการไม่ปกป้องตัวเองคือการปลดปล่อย คุณต้องตัดสินใจที่จะดึงหนามนั้นออกค่ะ การเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดอย่างตรงไปตรงมา และยอมให้มันสลายไป โดยไม่สร้างเกราะป้องกันใด ๆ คือหนทางสู่เสรีภาพค่ะ
ข้อ 16 การสะสมอารมณ์คือการสร้างกำแพง ทุกครั้งที่เราไม่ยอมปล่อยอารมณ์ที่เกิดขึ้น มันจะสะสมและสร้างกำแพงภายในที่ปิดกั้นคุณจากโลกภายนอกและจากตัวตนที่แท้จริงของคุณ ข้อ 17 การคลายตัว relax and release คือการปฏิบัติที่สำคัญ เมื่อคุณรู้สึกว่ากำลังจะหดตัวหรือปิดใจ ให้คุณคลายตัวออก just relax และปล่อยอารมณ์นั้นออกไป just release การปล่อยวางคือการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น ข้อ 18 ทุกสิ่งจะโอเคเมื่อคุณโอเคกับทุกสิ่ง ความสงบสุขไม่ได้มาจากการที่คุณควบคุมให้ทุกอย่างภายนอกเป็นไปตามที่คุณต้องการ แต่มาจากการที่คุณเป็นอิสระจากความจำเป็นที่ต้องให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณต้องการ ส่วนที่ 4 การใช้ชีวิตอย่างอิสระ The Freedom of an Untethered Soul ข้อ 19 จงใช้ชีวิตเพื่อเป็นอิสระ ไม่ใช่เพื่ออยู่ในเขตสบาย คุณสามารถใช้ชีวิตได้สองทาง คือทุ่มเทชีวิตเพื่ออยู่ในเขตสบาย comfort zone หรือทุ่มเทชีวิตเพื่ออิสรภาพ freedom การเติบโตต้องการความกล้าที่จะก้าวออกจากความปลอดภัย ข้อ 20 ชีวิตเป็นเพียงโอกาสในการฝึกฝน จงมองสถานการณ์และผู้คนในชีวิตของคุณ ในฐานะเครื่องมือที่จักรวาลส่งมาให้คุณ ได้ฝึกการปล่อยวาง และการเปิดใจอยู่เสมอ ข้อ 21 การตายคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ความตายช่วยเราเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่เราสามารถยึดไว้ได้ มันบังคับให้เราต้องปล่อยวางทุกสิ่งที่เรายึดถือ และช่วยเราเห็นว่าสิ่งที่ไม่สามารถตายได้คืออะไร ข้อ 23 อย่าเสียเวลาคิดถึงตัวเอง ปัญหาในชีวิตของคุณทั้งหมดมาจากการที่คุณคิดถึงตัวเองมากเกินไป self-centeredness การแก้ปัญหาที่แท้จริงคือการหยุดคิดถึงตัวเอง และอยู่กับความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้า ข้อ 24 จงอยู่กับสิ่งที่เหลืออยู่ตรงหน้าคุณ คุณไม่จำเป็นต้องมีแผนการที่ซับซ้อนในการมีชีวิตอย่างมีสติ จงผ่อนคลาย ปล่อยวาง และจัดการเฉพาะสิ่งที่เหลืออยู่ตรงหน้าคุณในตอนนี้เท่านั้น ข้อ 25 ความสุขที่แท้จริงคือการเป็นอิสระ ความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณได้มา แต่มาจากการที่คุณไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลย เพื่อที่จะเป็นสุข คุณต้องหาความสุขจากการเป็นอิสระจากความต้องการ ส่วนที่ 5 การปลุกพลังแห่งการตื่นรู้ Waking up ข้อ 26 คุณไม่สามารถแก้ตัวเองได้ด้วยความคิด การใช้ความคิดเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดจากความคิดนั้นเป็นไปไม่ได้ คุณต้องก้าวออกมาจากความคิด และมองปัญหาจากมุมมองของจิตสำนึก ข้อ 27 จงเข้าถึงหัวใจของคุณที่แท้จริง หัวใจทางจิตวิญญาณของคุณคือศูนย์กลางของพลังงานและความรักที่ไร้ขีดจำกัด จงปล่อยให้พลังงานนี้ไหลท่วมท้นเข้าสู่ตัวคุณ ด้วยการเปิดและคลายตัว ข้อ 28 ทุกขณะคือโอกาสแห่งการเติบโต ในทุกๆการตัดสินใจ คุณสามารถเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้าสู่การเติบโต หรือถอยกลับสู่ความกลัว จงเลือกหนทางที่นำไปสู่การขยายตัวของจิตสำนึก ข้อ 29 ความมีชีวิตชีวา enthusiasm คือการไหลของพลังงานภายใน เมื่อคุณรู้สึกตื่นเต้นและกระตือรือร้น นั่นคือสัญญาณว่าพลังงานภายในของคุณกำลังไหลอย่างอิสระ จงตามรอยความรู้สึกเหล่านี้เพื่อนำทางชีวิตของคุณ ข้อ 30 อย่าให้ความทุกข์เป็นของขวัญที่คุณรับไว้ เมื่อมีคนมอบของขวัญแห่งความทุกข์ หรืออารมณ์เชิงลบให้กับคุณ เช่นคำวิจารณ์ ความโกรธ ถ้าคุณไม่รับไว้ มันจะกลับคืนไปหาผู้ให้ คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่รับของขวัญนนั้น ข้อ 31 การมีชีวิตอย่างสู่ทางโบยพิง คือการสัมผัสความงามของความเป็นนิรันดร์ เมื่อคุณเป็นอิสระจากความคิด อารมณ์และการยึดติดทั้งหมด จิตวิญญาณของคุณจะโบยพิงอย่างแท้จริง และคุณจะได้สัมผัสกับความงามอันไร้ขีดจำกัดของตัวตนที่เป็นนิรันดร์ของคุณเองค่ะ สรุปข้อคิดจากคลิปนี้ คลิปนี้ได้สรุป 30 ข้อคิดอันทรงพลังจากไมเคิลเอซิงเงอร์เพื่อนำคุณสู่การปลดปล่อยจิตวิญญาณค่ะ หัวใจสำคัญคือการที่เราต้องก้าวออกจากบทบาทของความคิด และเข้าสู่ที่นั่งของผู้สังเกตการณ์เพื่อที่เราจะสามารถเปิดใจอยู่เสมอ และยอมให้พลังงานชีวิตอันไร้ขีดจำกัด ไหลเวียนผ่านตัวเราไปได้อย่างอิสระค่ะ